บางคนคิดว่าการมีความจำดีเป็นสิ่งที่วิเศษ แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่ ถ้าเราผ่านโลกมาแล้วประมาณหนึ่ง มีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตมากขึ้น เราจะเข้าใจว่าการลืมต่างหากคือสิ่งที่วิเศษอย่างแท้จริง หากเราลืมไม่ได้ ชีวิตของเราก็เหมือนอยู่ในโลกสีเทา ลืมความรุ่งเรืองในอดีตได้ นี่คือการปล่อยวาง ลืมความล้มเหลวในอดีตได้ นี่คือความกล้าหาญ ลืมบาดแผลที่ผู้อื่นฝากไว้ให้ได้ นี่คือการให้อภัย ลืมความผิดพลาดของผู้อื่นได้ นี่คือการเมตตา ลืมความชิงชังที่ผู้อื่นมีต่อเราได้ นี่คือความใจกว้าง ลืมการทะเลาะเบาะแว้งที่เคยเกิดขึ้นได้ นี่คือการให้ความรักที่ยิ่งใหญ่ ลืมยากกว่าจำมากมายหลายเท่านัก หากการจำคือความฉลาด การลืมก็คือสติปัญญานั่นเอง เรามาฝึกการลืมเรื่องร้ายๆ ที่ผ่านมากันเถอะครับ สวัสดี